พาชมแบบบ้านคอมฟี่บ้านแฝดพรีเมียมตกแต่งพร้อมอยู่
ที่โครงการศรีรัญญาเออร์บาน่านิคม ปัจจุบันว่างเพียง1ยูนิตสุดท้ายเท่านั้น บ้านแฝดฟังก์ชันบ้านเดียวสำหรับหลังนี้เราตกแต่งให้ครบพร้อมเข้าอยู่ทั้งในโซน living และก็ dining มาพร้อมกับกระจกช่องเปิดตลอดแนวที่สามารถเปิดรับแสงและลมธรรมชาติได้ตลอดทั้งวัน บ้านหลังนี้มาพร้อมเนื้อที่ 71.8 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตรเลยค่ะ ถัดมาโซนครัวเราก็ได้ตกแต่งไว้ให้เรียบร้อย ในส่วนของบริเวณข้างบ้านก็ยังเหลือพื้นที่กว้างๆไว้สำหรับต่อเติมในอนาคต และถึงหลังนี้จะเป็นบ้านแฝดแต่มาด้วยกัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนค่ะ และสำหรับชั้นล่างจะมีห้องน้ำ1ห้องไว้สำหรับในส่วนของรับแขก และรองรับการใช้งานของห้องนอนด้านล่างไว้แล้วค่ะ ขึ้นมากันต่อบริเวณชั้นบน ห้องนอนแรกที่จะพาเข้าชม จะเป็นในส่วนของห้องนอนเล็ก ที่เราก็ได้ตกแต่งและลงเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ถึงจะเป็นห้องนอนเล็กเนี่ย แต่ก็มีห้องน้ำภายในตัว พร้อมติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้ให้ครบเช่นกันนะคะ และถัดมาจะเป็นในส่วนของห้อง master bedroom ที่มีขนาดที่กว้างขวางเหมาะแก่การพักผ่อน ทางเราก็ได้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ครบจัดเต็มหมดแล้วค่ะ ที่สำคัญยังมาพร้อมกับห้องน้ำภายในตัวขนาดใหญ่ พร้อมแบ่งโซนเปียกโซนแห้ง สะดวกสบายต่อการใช้งานแล้วค่ะ บ้านแฝดคอมฟี่ บ้านที่ตกแต่งให้ครบ พร้อมพื้นที่ดินขนาดใหญ่ เหลือเพียง1ยูนิตสุดท้ายเท่านั้นค่ะ ที่โครงการศรีรัญญาเออร์บาน่านิคม สนใจนัดเข้าชมโครงการได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ